กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน หนูเด็กหญิงพิมพ์ลภัส ฝางแก้ว ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนำทางนำธรรม ไลฟ์สไตล์สบายพิมพ์ พิมพ์ลภัสกับอาตมา CHANNEL สตูดิโอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการขอนำเกร็ดข้อคิดดีๆ ในการใช้ชีวิตประจำวัน มาฝากท่านผู้ชมรายการนำทางนำธรรมทุกๆ ท่านนะคะ การนอนสำคัญอย่างไรกับร่างกายมนุษย์ เพราะว่า 1 ใน 3 ของชีวิตคนเราคือ ความจำเป็นในการพักผ่อนในเวลา 24 ชั่วโมงของ 1 วัน สุขภาพคนเราจะดีได้ต้องมีการนอนหลับให้เพียงพอ ไม่น้อยกว่า 7-8 ชั่วโมง แถมการนอนที่มีคุณภาพ นั่นไม่เพียงแค่หลับเฉยๆ แต่ยังรวมไปถึงการหลับที่สมบูรณ์ ที่จะช่วยให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งการจะนอนหลับเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีได้นั้น นอกจากจะเกิดปัจจัยในร่างกายแล้ว ยังต้องรวมไปถึงองค์ประกอบทั้งศาสตร์และศิลป์ ในการดูแลสภาพแวดล้อมในห้องนอนอีกด้วย การนอนที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย จะส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพดี ทั้งในแง่ของการฟื้นฟูพละกำลัง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยให้ระบบต่างๆ ของร่างกายทำงานได้อย่างปกติ โดยเฉพาะในเรื่องการทำงานของฮอร์โมน ที่จะควบคุมการทำงานของร่างกาย และยังช่วยในแง่ของการเผาผลาญพลังงานที่เกิดขึ้นขณะนอนหลับ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยของการมีสรีระที่สวยงามตามธรรมชาติ การเจริญเติบโตตามวัย ตลอดจนยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง สามารถเรียนรู้และจดจำสิ่งต่างๆ ได้อย่างแม่นยำอีกด้วย เพราะความจำในส่วนของทักษะ เช่น การวาดรูป เล่นกีฬา การคำนวณ การเล่นดนตรี หลังจากที่เราเรียนมา ความจำเหล่านี้จะถูกบันทึกไว้ในสมอง ในขณะที่เราหลับลึก ส่วนการพักผ่อนไม่เพียงพอ จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอ เจ็บป่วยง่าย อ้วนง่ายขึ้น ทางรายการนำทางนำธรรม ไลฟ์สไตล์สบายพิมพ์ พิมพ์ลภัสกับอาตมา CHANNEL สตูดิโอ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติรับชมและติชมรายการของเราเรื่อยมา ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้ หนูเด็กหญิงพิมพ์ลภัส ฝางแก้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเรามาเจอกันในโอกาสต่อไปนะคะ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ